ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BIG PENGUIN ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ด แหล่งรวบรวม Mechanical Keyboard และอุปกรณ์ Custom Keyboard เต็มรูปแบบ ที่สาขา T59 Westgate แห่งนี้นั่นเองครับ วันนี้ BIG PENGUIN ได้ยกระดับการให้บริการโดยที่ลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองและซื้อสินค้าหน้าร้านได้แล้ว ซึ่งความพิเศษก็คือเรามีจำหน่าย Mechanical Keyboard ทุกงบครบวงจรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะหาคีย์บอร์ดแบบไหนอยู่ BIG PENGUIN เราก็มีสินค้าตอบโจทย์ทุกความต้องการแน่นอน ทั้งสายเรียน สายทำงาน และก็สายเล่นเกมครับ Mechanical Keyboard ที่ร้านของเรานะปัจจุบันมีให้เลือกมากกว่า 70 รุ่น 20 ยี่ห้อดัง มีทั้งแบบ High Profile และก็ Low Profile เลยนะครับ แต่ละคีย์บอร์ดก็จะมีฟังก์ชันรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเราก็จะมีโซนจัดโต๊ะคอมที่ลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองใช้งานได้แบบจริง ๆ เลยครับ สำหรับใครที่เป็นสาย custom นะครับ ก็มีโซน custom Your Style เอาไว้ให้ ตรงนี้จะมีอุปกรณ์การ mod คีย์บอร์ดทุกอย่างเลยครับ สามารถให้พนักงานของเราแนะนำเกี่ยวกับ custom คีย์บอร์ดกันได้เลย ใครที่มีคีย์บอร์ดอยู่แล้ว แล้วต้องการที่จะซื้อ keycap ใหม่ แต่ไม่แน่ใจว่าจะซื้อลายไหนดี สามารถนำคีย์บอร์ดเข้ามาทดลองใส่ keycap ก่อนเลือกซื้อได้เลยครับ นอกจากนั้นร้านเรายังมีอุปกรณ์ accessory ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าใส่คีย์บอร์ด สายคอยเคเบิล และอุปกรณ์จัดโต๊ะคอมต่างๆ เรียกได้ว่าครบจบที่เดียวแน่นอน นอกจากคีย์บอร์ด ทางร้านเราก็ยังมีเมาส์ด้วยนะครับ มีทั้งสำหรับสาย gaming ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนระดับโปร หรือเมาส์สำหรับสายทำงาน ก็มีให้เลือกชมกันแบบจัดเต็มเลย BIG PENGUIN ต้องการยกระดับการบริการ คือที่นี่จะเป็นศูนย์บริการ service ซ่อมแซมด้วยนั่นเอง ใครที่ซื้อคีย์บอร์ดจากร้านเราแล้วมีปัญหา หรือต้องการคำปรึกษา สามารถเข้ามาที่ร้านของเราได้เพื่อการบริการที่เร็วทันใจครับผมสำหรับการเดินทางนะครับ สามารถเข้ามาได้ที่โครงการ T59 Westgate เดินทางสะดวกห่างจากรถไฟฟ้าสายสีม่วง MRT 3 แยกบางใหญ่ทางออก 3 เพียง 500 เมตร เข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้าย 2 ครั้ง จากนั้นเลี้ยวขวา ก็เจอกับร้าน BIG PENGUIN สาขา T59 Westgate แล้ว เพราะฉะนั้นชาวบางใหญ่นนทบุรี หรือใครที่เดินทางมาจากที่อื่น สนใจที่จะเข้ามาทดลองสินค้าก่อนเลือกซื้อคีย์บอร์ดตัวเก่งของคุณ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ร้าน BIG PENGUIN T59 Westgate เลยครับ